สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมรักอนันต์ลือประดิษฐ์อีกครั้งหนึ่งกับรายการ Music Special ครับทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ทางมันโก้ทีวีแห่งนี้รายการของเราก็นำความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับดนตรีในหลากหลายมิตินะครับมาให้คุณได้สัมผัสกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเสิร์ตกิจกรรมความเคลื่อนไหวต่างๆนานานะครับในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่คิดว่าน่าจะมีสีสันที่น่าสนใจนะครับเราหยิบเอาเรื่องราวของคนดนตรีร็อกนะครับคนที่ถือได้ว่าเป็นเจ้าพ่อตัวจริงของการเล่นกีตาร์ร็อกก็ว่าได้นะครับมาฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับมือกีตาร์ระดับตำนานนะครับผู้ทุ่มเทชีวิตให้กับการเล่นดนตรีนะครับวันนี้เขาจะมาถ่ายทอดวิทยายุทธทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแง่มุมและความคิดต่างๆให้เราได้สัมผัสกันอย่างลึกซึ้งไปพบกับคุณหมูคาเลโดสโคปกันครับ
กว่า 30 ปี บนเส้นทางสายเพลงร็อกของวงคาลิโดสโคปพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาคือบทหนึ่งแห่งตำนานเพลงร็อกเมืองไทย
คราวนี้มันโดนกระชากใจ ตะเกียกตะกายดิ้นรน อดทนเพื่อเธอทุกอย่าง จะกดจะดันเท่าไร ก็ทนเพื่อเธอ อุตส่าห์ข่มใจเยือกเย็นแต่คราวนี้เกินจะเก็บ อยู่ๆก็เห็นตามตากับคนที่เราไว้ใจ ครั้งนี้มันรุนแรงเหลือเกิน ครั้งนี้มันคงเกินให้อภัย
ถ้ามีใครเป็นเพื่อนกันสมัยเด็กก็จะรู้ว่ามันไม่มีแวว ขี่จักรยานไปหาเพื่อนเงี้ยผ่านตึกที่คุณโอฬารเขาซ้อม
ครับ
ใครเล่นกีตาร์เก่ง คือเราถ้าเราได้คุยกับคนที่มีความรู้และเก่งเนี่ยเราก็จะไปได้เร็ว
ครับ ครับ
เราก็ช่างซักช่างถามเนี่ย เราก็นึกถึงคำที่ผู้ใหญ่เคยบอกเราทั้งหลายแหละอ๋อนี่ละ
ครับ
มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆคือบรรทัดมันก็มันต้องเป็นบันไดขึ้นมามันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
อย่าไปข้ามขั้นอะไรมาก พอเราเริ่มโตขึ้นเริ่มเล่นอะไรเริ่มรู้อะไรแข็งแกร่งเนี่ย
ครับ
พยายามเขาเรียกอะไร พยายามหาอะไรที่เป็นของตัวเรา ผมว่าทุกคนทำได้หมดอ่ะ
คุณผู้ชมครับ Music Special ในค่ำคืนนี้นะครับเป็นการพบกับมือกีตาร์ระดับตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ของเมืองไทยนะครับคุณหมูคาไลโดสโคปครับตอนนี้ก็อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณหมูครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับเรียกคุณหมูดีกว่านะครับ
คุณหมูดีกว่า
เราดูแบบกันเองดูแบบเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะเนี่ยผมเทียบรุ่นเลยนะครับจริงๆแล้ว
ใช่ ใกล้ๆกัน
คุณหมูเล่นกีตาร์มากี่ปีแล้ว
จริงๆถ้านับประมาณ ถึงเวลานี้ก็น่าจะ20กว่าปี เลย 25เลย
แล้วเวลาที่ ตอนที่อยู่ในท้องแม่เล่นมา
ไม่ได้เล่นไม่เล่นตอนแรกที่ เริ่มเล่นกีตาร์เนี่ยถ้ามีใครเป็นเพื่อนกันสมัยเด็กก็จะรู้ว่ามันไม่มีแวว
ครับ ไม่มีแววเลย
ไม่มีแววว่าจะเล่นไงเพราะเราไม่ได้นึก
ครับ มันไปเองเหรอครับ
มันก็ไปเอง
ครับ มันไปเองยังไงฮะ
ก็คือแบบว่า คือตอนนั้นผมเรียนพวก
อือฮึ ครับ
ช่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไปไปมามาพอดีไปเจอรุ่นพี่ซึ่งเตะบอลด้วยกันเนี่ยเขาเล่นอยู่วงลูกทุ่ง
ครับ
ผมก็ไปเที่ยวเที่ยวแรกเที่ยวคือเขาอย่างเงี้ยเขาก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวมาลองกีตาร์หน่อยสิ
อืม
ให้เล่นในวงลูกทุ่งของโรงเรียน
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาก็สอนคอร์ดให้นิดๆหน่อยๆแล้วก็จำจากเพื่อนแถวปากซอยหน้าบ้านมั่ง
ครับ
พอเริ่มเล่นเพลงนี้เขาบอกหมู E minor หมูก็
เออ
จนจบเพลงมันก็ E minor ทั้งเพลงอ่ะโดยที่หมูไม่รู้ว่ามันน่าจะมีคอร์ดอื่น
ครับ ครับ
ก็เลยตั้งแต่นั้นมาเฮ้ยคือ
จริงๆมันไม่ใช่มันคือ
จริงๆเขาก็อยากให้เราไป
อ๋อ
เที่ยวไหนด้วยกันเพราะเราเข้ากันดีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยตอนหลังเราก็เริ่มมาศึกษา
ครับ ครับ
นิดๆหน่อยๆจากดูคนรุ่นพี่เล่นอะไรอ๋อเพลงนึงมันก็มีคอร์ดเยอะตั้งแต่นั้นคล้ายๆแบบเฮ้ย
อืม
เราน่า มีโอกาสแล้วเราไหนลองเล่นดูบ้างสิก็เลยชอบ
มีครูไหมครับหรือศึกษาด้วยตัวเอง
ครูนี่ถ้าครูนี่ก็หมายถึงเพื่อนๆที่เขาเล่นเก่งกว่าเราหรือเล่นเป็นก่อนนะ
เก่งกว่าเรา รุ่นพี่ๆครับ
รุ่นพี่ๆอย่างเงี้ยไปแอบดูเขาเนี่ยนั่งดูเขาตอนเลิกเรียนเขาจะซ้อมเราไปดูโอ้โห
ครับ ครับอย่างพี่แหลมมอริสันนี่ก็ ยุคหลังแล้ว
พี่แหลมนี่ได้ยินชื่อสมัยก่อนมันจะมีหนังสือดนตรีสมัยเก่าเนี่ยเราก็จะอ่านโอ้โหพี่แหลมเนี่ยมีหลายๆคนพี่ตินี่ที่ไปเล่นเมืองนอกเราก็
ครับ อืม
ชื่นชมอยู่ในใจว่าอย่างน้อยเนี่ยแกก็จะไปสร้างชื่อประเทศนะ
ครับครับ
แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งแกก็ได้กลับมาประเทศ
อืม
พี่กับคุณโอฬารเนี่ย
ครับ
ไปเลยไปหาที่สุทธิสารที่พี่โอปอ
ไปพร้อมกันเลยครับระหว่างหมูคาไลกับ
ไปพร้อมกัน
The Oran Project
เพราะตอนนั้นผม
ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นค่ะอืม
ผ่าน ยังไม่เป็นคาไลไม่เป็นอะไรนะผ่านขี่จักรยานไปหาเพื่อนเงี้ยผ่านตึกที่คุณโอฬารเขาซ้อมโอ้ใครเล่นกีตาร์เก่งแต่ก็เลยไปคุกกับเขาอะ
ยัง ครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ คือถ้าเราได้คุกกับคนที่มีความรู้และเก่งเนี่ยเราก็จะไปได้เร็ว
อืมอืมครับ ครับ
เราก็ช่างซักช่างถามเลยแกโอฬารก็บอกตลอด
ครับ จริงๆอย่างพี่โอโอรานนี้อายุมากกว่าคุณหมูไหมฮะ
มากกว่า
มากกว่าเยอะนะครับแต่
แล้วเขาก็เล่นมาก่อนนานแล้วผมจะโอ้โหใครเนี่ยมองไปก็ไม่เห็นเพราะในตึกมันสูบบุหรี่หมดควันทั้งวง
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ก็นี่ถือเป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่าง
ครับ
รุ่นพี่หลอกเอ๊ะทำไมหลอกเรามันมีหลายคอร์ดเราก็อยากศึกษาให้มันรู้
จริงๆถ้าเกิดมาโตตอนนี้เนี่ยแล้วเรียนช่างด้วยนี่มีสิทธิ์ไปอย่างที่เป็นเรื่องกันตอนนี้ป่ะฮะ
เมื่อก่อนก็มี
มีเหมือนกัน
เหมือนกันแต่เราต้องรู้ว่า
ครับ
เราจะ คือเราจะเขาเรียกอะไรคึกคะนองแค่ไหน
ครับ
คือเราก็ต้องมาดูเหตุและผลไง
ครับ
ว่าเอ้ยไปทำอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรือคู่ต่อสู้ไม่ได้ทำอะไรมันไม่คู่ต่อสู้มันต่างโรงเรียนเท่านั้นเอง
ครับ อืม ครับ จาก E minor เนี่ยนะทั้งเพลงเนี่ยนะครับมาเป็น
อีกนะ มีหลายคอร์ดบางทีตะโกนมาซีเราก็ซีอย่างเงี้ย โอ้โหท่อนโยงท่อนแยกก็ซีโอ้โหเมื่อยมากเลยเพราะมันอยู่ตำแหน่งเดียว
ครับ
เสร็จแล้วก็จริงๆอ่ะเด็กขนเครื่องอ่ะ
ครับอ๋อครับ
แล้วก็ได้เล่นวง
ครับ
เล่นอยู่ในกระป๋องอ่ะสมัยก่อนวงลูกทุ่งจะเป็น
ครับครับจะมีกล่องอยู่เออมีกล่องอยู่อ๋อก็ดูเท่ดี
กล่องอยู่แล้วก็นั่งนั่นแหละ ผ่านงานกาชาดมาแล้วนะฮะ
ครับ
ขอเดียว
ครับสมัยที่คุณหมูอยู่นะมีการประกวดวงดนตรีอะไรบ้างไหมฮะ
สมัยก่อน ไม่ค่อยมีนะ
ครับ
จะมีก็เขาเรียกอะไร วงล็อกยามเช้าวงใหม่ๆสามารถมาเล่นก่อนเวลาวง
อืม วงอื่นเป็นคล้ายๆ
อื่น
opening act
อะไรเงี้ยวงนี้
อืม อืม
พอได้นะมาขอเขาเล่น
พอได้อ่ะอ่าเล่นก่อนเล่นก่อนก็คือเป็นของแถมให้กับคนดูไป
เช้าเช้า ผมก็เป็นหนึ่งในวงที่ไปขอเขาเล่น
อ๋อครับแล้วมันพัฒนาการเป็นยังไงคือจริงๆเราเห็นคนที่เล่นเก่งกว่าเนี่ยเราไม่ได้ฝ่อใช่ไหมเราอยากจะเล่นให้ได้ดีเท่าเขา
ไม่ฝ่อสมัยนั้นก็คือเราอยากรู้
อืมครับ
อยากอะไรอย่างเงี้ยฝ่อมีครั้งเดียวคือเล่นดนตรีกับเพื่อนแถวบ้านเนี่ยแล้วไปงานปาร์ตี้
ครับ
กำลังกินข้าวแล้วในวงมันมีลูกครึ่งหลายคนลูกครึ่งฝรั่งก็มีลูกครึ่ง อินเดียก็มีพอเข้าไปสาวๆกรี๊ดโอ้ยวงรูปหล่อกินกันโอ้โหสาวๆเต็มพอไอ้วงที่มันขึ้นเวทีมาเล่นตูมชอนเชิญหลุม
อืม
<laughs> เล่นล็อกบัตทอมเลยอะ
<laughs> อ๋อ
เราก็ตายละแล้วคิดอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
ทุกคนสมัยก่อนเล่นแรกๆคิด
ครับ
หาทางหนียังไงดี
<laughs>
<laughs> แต่เจ้าของงานเขาอาจจะไปไหนกันล่ะในที่สุดเราก็ได้ขึ้นไปเล่นนักร้องอ่ะ
อืม แล้ว
ถือไม้ไม่ได้ไม้หล่น
เขา ล็อกบัตทอมแล้วเราอะไรฮะ
โอ้โหสมัยก่อนฉันลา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 
<laughs> ก็โอเคนะแต่เป็นคนละแบบกันแล้วล่ะ
โอ้โห สั่น คนละแบบทีนี้
กระดูกคนละเบอร์
ก็ดูคนละเบอร์จริงมันทำให้แบบโอ้โหงานแรกที่เราได้ออกงานเราเจอขนาดนี้เลยตั้งนั้นเราก็เริ่มแบบว่าสักวันเราจะเป็นอย่างเขา
เออ ครับ
แล้วก็ฝึกซ้อมอะไรไปเลยเนี่ยหาความรู้
อืม ครับ ครับครับแล้วก็เพลงแรกๆในสายร็อกที่ตัวเองแกะนะครับสมัยก่อนผมเข้าใจว่ามันคงไม่มีโน้ตที่เป็น transcription มาให้เราเล่นแน่นอนนะเราคงต้องฟังและแกะเนี่ยฮะ
ไม่มี ไม่มี ฟัง
เพลงอะไรครับคุณหมู
เพลงแรกที่ผมชอบฟังคุณวิทูลเปิดมาก่อนเพลง
วิทูลวทัญญู
Everybody Needs a Friend
ครับอืม
โอ้โหเพลงนี้มันเพราะจริงๆแล้วสมัยก่อนเราไม่มีเทปไม่มีซีดีไงเพิ่งซื้อเครื่องวิทยุ
ครับ ครับ
FM มาก็ต้องนั่งรอนะ
ครับ Wishbone Ash เออ
พอถึงช่วงนั้นเสร็จต้องนั่งรอแล้วเมื่อไหร่เพลงนี้มันจะมา
อืม
พอได้ยินคนโทรศัพท์ไปขอจะดีใจมากตั้งใจฟัง
ครับ ฮะ เล่นได้ไหมฮะเล่นได้ไหมฮะ
ตอนนี้ค่อนข้างลืม
ตอนนี้
<laughs> ขอโทษ
<laughs> จริงเหรอนี่ อ่าเป็นคอร์ดก่อนเลยนะค่อยๆลืม
ใช่อะไรเงี้ยแล้วมันขึ้นมามัน smooth มากอะมันทำให้แบบอารมณ์เราล่องลอยอย่างเงี้ย
มันเป็นจริงๆมันเป็นร็อกที่นุ่มนวลนะ
นุ่มนวล
อืม
แล้วก็เราก็ฟังดูเออนะมันน่าจะเล่นง่ายแล้วเราก็เริ่มแกะจากเพลงมันที่ไหนนะพอไปเล่นจริงๆเนี่ย
ครับ
ส่วนมันก็ต้องคงที่ความ smooth ในวงก็ต้องมีใช่ไหมพอเราเล่นโอ้โหทำไมมันเราฟังว่ามันเล่นอย่างเงี้ยแหละแต่มันเราถึงทำไม่ได้
ครับ